ครับสวัสดีครับทุกคนครับขอต้อนรับสู่ช่องมานาสตอรี่อันนี้กำลังเดินทางไปปทสนะฮะ รถพี่เขามารับนะฮะ
พอเด้อ
พี่เขามารับนะครับรถตู้นะครับมารับ ขอบคุณครับ โอ้เดินทางครับทุกคน ขอบคุณกำลังใจครับตอนนี้กำลังเดินทางไปปทสเนาะ แล้วก็ ใจเต้นตุ๊บๆครับทุกคน เต้นตุ๊บๆเลย ส่งกำลังใจให้กันนะครับ ขอบคุณกำลังใจ ทางรถตู้นะฮะ วันนี้ก็ นัดรายงานตัว 10 โมงเช้าแต่ว่าการเดินทางก็ เผื่อเวลาไว้นะครับ เผื่อเวลาไว้นะครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ เผื่อรถติดเผื่ออะไรที่เขาก็นัดมาตามนัดก็7:30นะที่ก็มาแล้วนะนี้เป็นรถจากบริษัทไม้มั่งมีเนาะดูทีมแซบนะครับ ขอบพระคุณพี่เขาด้วยนะฮะ ขอบคุณคุณป้อมนะฮะ นี่เขาอยู่บนรถนะเดินทางเนาะ อยู่ระหว่างการเดินทางฮะวันนี้ก็ นั่งรถตู้นะฮะมานะครับปทสนะครับ คุณสมบัติคุณปิ๋วนะฮะขอบคุณกำลังใจครับคุณสมบัติครับ ครับทุกคนมาถึงแล้วฮะปทส รถมาส่งรถของใบมั่งมีมาส่งนะฮะ ตอนนี้ พี่เขารออยู่แถวนี้ฮะ เดี๋ยวนั่งรอเพื่อนๆนั่งรอดาบอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับทุกคน เพราะว่า เนี่ย มาถึงแล้วฮะตอนนี้ก็รอที่นี่ก่อน อันนี้ก็คือกล้องปั๊บปั๊บป้ามนะเขาทำเกี่ยวกับทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมมาถึงแล้วทุกคน ตอนนี้ก็รอ เพื่อนๆก่อนตอนนี้คงเป็นแอดมาถึงไวกว่าเพื่อนเพราะรถไม่ติดตอนนี้นะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศวันนี้ครับทุกคน มารายงานตัวเนาะ เป็นกำลังใจฮะ ตอนนี้ยังไม่มีใครมานะเพื่อนๆก็เห็นได้ยินข่าวว่าดาบกำลังเดินทางมาดาบมาไกลแล้วก็ รอเพื่อนก่อน เพราะว่า กำหนดการนัดไว้ 10 โมงเช้า แต่ว่า เรามาเผื่อ เวลานะครับเผื่อเวลาเพราะว่า กลัวรถติดนะ